สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูกล้วยอีกเช่นเคย กับการเรียนการสอนออนไลน์ วันนี้ครูกล้วยจะพาเด็กๆเรียนเกี่ยวกับโครงงานข้าวโพด เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้ครูกล้วยจะสอนอะไรอ่ะ มาดูเลยค่ะว่า วันนี้ครูกล้วยจะสอนวิธีการปลูกข้าวโพดนะคะอ่ะมาดูวิธีแรกเลยขั้นตอนง่ายๆ วิธีการปลูกขั้นตอนคือ เตรียมดินนำดินใส่ถุงดำนะคะเรามาดูวิธีการปลูกวิธีที่2คือ เอาใช้นิ้วหรือไม้ขุดหลุมลึกสัก 1-2 นิ้วนะคะ ค่ะมาดูวิธีต่อไปเลยค่ะลูก นำเมล็ดข้าวโพดไปหยอดลงในหลุมที่เด็กๆเจาะรูไว้นะคะ สัก 3-4 เม็ด แล้วก็วิธีสุดท้ายคืออะไรนะ รดน้ำนำไป ไว้ที่มีแสงแดด ถึงและหมั่นรดน้ำทุกวันนะคะเรามาดูต่อไปเลยค่ะ ชนิดของข้าวโพดมีอะไรบ้างเรามาดูชนิดแรกค่ะลูกข้าวโพดที่เขาเอามาใช้ทำเป็นป๊อปคอร์นนะคะ เขาเรียกว่าข้าวโพดคั่วค่ะมาดูชนิดที่2ค่ะ ชนิดที่2คือข้าวโพดหวานนั่นเองค่ะ ที่เขานำมาต้มนะคะมาดูชนิดที่3คือข้าวโพดข้าวเหนียวชนิดนี้จะแปลกกว่าชนิดข้าวโพดหวานเพราะมีสีขาวนะคะ มาดูชนิดสุดท้ายคือข้าวโพดป่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูคำศัพท์กันเลยนะคะ วันนี้ครูกล้วยมีคำศัพท์มาฝากเด็กๆ3คำมาดูคำแรก คำแรกคือ ออกวัวตัวผู้ เดี๋ยวเด็กๆสะกดตามครูกล้วยเลยนะคะO X O X ออก ออกวัวตัวผู้คำที่สองค่ะลูกคำที่สองสะกดตามครูกล้วยนะคะ ice ice น้ำแข็ง I C E ice น้ำแข็ง เดี๋ยวสะกดอีกหนึ่งรอบนะคะ ice น้ำแข็ง I C E ice น้ำแข็งค่ะมาดูคำต่อไปเลยค่ะคำสุดท้ายคำสุดท้ายอันนี้คือรูปอะไรคะลูก รูปโอ่งน้ำเก่งมากค่ะลูก สะกดตามครูกล้วยนะคะ จา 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 โอ่งสะกดนะคะ J A R จา โอ่งอีกหนึ่งครั้งนะคะลูก J A อา จา โองก่อนจะจากกันวันนี้ครูก้อยมีกิจกรรมใบงานการบ้าน ชุดบันทึกร่องรอยหน้า 61 และก็หน้า 62 แล้วก็ชุด กิจกรรมเสริมทักษะหน้า 60 และชุดกิจกรรมสร้างสรรค์หน้า 70 เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูประจำชั้นนะคะสำหรับวันนี้ครูก้อยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย